ตัวเหมานี่จบลงไปแล้วนะครับผม ตัวเหมานี่จบลงไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวเพิ่มนะครับ เป็นตัวเพิ่มที่เจ้าของนะครับ เจ้าของแปลงนี่ครับ บอกว่าอยากได้ดินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นมาให้หมดนะครับ ก็เลยเอามาเสริมด้านหน้านะครับผม ด้านหน้า <laughs> มันยังเสียเฮ็ดแล้วเร็วโพดบ่
เอาบอกให้เป็นเที่ยวบ่เฮ็ด น้ำเฮามาเอาแล้วไว้
เออ <laughs> นี่แหละมันเป็นจั่งซี้แหละจั่งว่า
โอ้ มื้อเช้านี่เดี๋ยวมันสบายเลย ผมอยากเมา อยากเมา เฮ็ดอะไรตามใจเลยบอกว่า
นี่แหละมันเป็นจั่งซี้แหละ
จั่งว่า บ่แฮงเด้อ
<laughs> เป็นจั่งซี้เบิดเนาะ คนนี่ก็ได้
เอา เขาเจ้าอยากเหมาเองก็บอกว่าเป็นเที่ยวเป็นเที่ยวอยู่ มันบ่เฮ็ดแบบนี้ ถึงงวดเดือนหนึ่งกันคันหนึ่งคันหนึ่งมันหน่อยๆ มันลำมาลอยมันก็ตายได้เลย
<laughs> เขาเจ้าบ่รู้เด้ เขาเจ้าบ่รู้จักเด้ว่าเฮานี่แบกภาระงวดละเท่าใด แต่ละเดือนนี่ใช้เงินเดือนเท่าใด
5,000 นี่ทุกข์ตาย
เออ
มื้อละหมื่นสองหมื่นมันอยู่ยากอยู่
เอ้ย เฮ็ดงานมื้อละ รุ่นนี้มันต้องเฮ็ดมื้อละ อย่างต่ำมื้อละ 30,000 กว่าพู้นแหล้ว <laughs> มื้อมีมื้อบ่มีเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าสิได้เฮ็ดซุมื้อครับงานนี่ ส่วนมากนะครับผม ลูกค้าที่เราไปรับเหมาถมนะครับ รับเหมาถมหรือว่ารับเหมาขุดทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เราทำงานแล้วรู้สึกว่าเสร็จเร็วเนี่ยครับ รู้สึกว่างานเราเสร็จเร็วเนี่ย เขาจะขอโน่นขอนี่ เขาจะขอเพิ่ม เขาจะขอต่อรองราคาลงอีกจั่งซี้ครับพี่น้อง เหมา 30,000 จั่งซี้ เฮ็ดคราวเดียวแล้วจั่งซี้ครับ เขาก็สิว่า เอ้า เฮ็ดคราวเดียวแล้ว เขาบ่เข้าใจครับพี่น้อง เขาไม่เข้าใจว่า รถเราเนี่ยครับ ที่ทำงานเนี่ย มันค่าใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่นะครับ วันละเท่าไหร่ เขารู้แต่ว่าทำงานเนี่ยมันเสร็จเร็วเกินไปอย่างนี้ครับ เบิ่งตั๊วใส่มาแต่ละคัน ก็ต้องแล้วเร็วนะเนาะ นี่ครับ ถมแปลงนี้ใช้เวลา 5 วันครับ เสี่ยอันใช้เวลา 5 วัน เสร็จครับ เบิ่งงวดรถเพิ่นแหน่บัดนี้พี่น้อง มันบ่แม่นน้อย รถทุกคันมันเลี้ยงตัวมันได้ครับ ถ้ามันมีงานให้มันทำนะครับ สมมติว่าเรามีรถแมคโครอยู่ 10 ตัว มีงวดทุกตัว มีงวดทุกตัว ส่งงวดเดือนละ 6-7 แสนเนี่ยครับ ได้ไหม ได้นะครับผม ถ้ามันมีงานให้ทำทุกตัวครับ รถทุกคันนี่เขาจะออกแบบมาราคางานกับการทำงานนี่มันเลี้ยงตัวมันได้อยู่แล้วครับ ในแต่ละเดือนนะครับ รถดัมก็เหมือนกัน รถไถก็เหมือนกันครับ เลี้ยงตัวมันได้อยู่แล้วนะครับ ขอให้มันมีงานเฮ็ด ราคางานก็บ่ถูกเกินไปนะครับ เลี้ยงตัวได้ เจ้าของเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดแล้วเร็วแท้เสี่ย ว่าซั่น ขอตื่มแหน่ ขอเพิ่มแหน่ ไปซั่นแหล้วครับ คือกันเบิดซุหม่อง ทีมงานแมคโครน้อยนะครับ ทีมแมคโครน้อย เก่าๆ รถเก่าๆ น้อยๆ บ่มีงวดจั่งซี้ครับ รถหกล้อก็เก่าๆ บ่มีงวดจั่งซี้ เฮ็ดตามกระเยิมจั่งซี้ เฮ็ดตามกระเยิม มันก็แล้วช้าแล้วเนาะ งาน 100,000 ก็เฮ็ดอยู่เป็นเดือนก็มีครับ แต่ว่านี่นี่ ถามว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นได้บ่ครับ เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เด้ครับนี่ รถก็ใหม่ อะไรก็ใหม่ทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างรถใหม่หมดเนี่ยครับ สิไปเฮ็ดตามกระเยิมบ่ได้ครับ บ่ได้ ต้องเฮ็ดให้ได้นะครับ ต่อมื้อนี่คือสามารถส่งโตมันได้ครับ ตีเป็นออกมาเลยครับ เงินค่างวดแต่ละมื้อนี่ตกไปมื้อละเท่าใด แต่ละคันนี่ครับ ค่าคนขับอีกเท่าใด ค่าน้ำมันอีกเท่าใดครับ ต้องให้เหลือเพื่อความสึกหรออีกครับ เพื่อการสึกหรอ เพื่อมื้อบ่มีงานอีก เพื่อจอดอีกครับ หลายอย่างครับพี่น้อง อันนี้พูดให้คนที่ไม่ได้มีรถดัม ไม่ได้มีรถแมคโครนะครับ ฟังครับผม ฟัง สำหรับคนที่มีรถดัม รถแมคโคร มีรถอยู่แล้วครับผม มีรถอะไรก็แล้วแต่ครับผม ที่ได้ส่งงวดอยู่เนี่ย เขาก็จะเข้าใจเองครับผม เขาก็จะเข้าใจเอง ผู้ลางคนก็มีแต่รถน้อยจั่งซี้ครับ มีแต่รถกระบะ รถเก๋ง รถอิหยังไปนะครับ ก็มาคอมเมนต์นะครับ ว่าพวกรถบรรทุกนี่เอาเปรียบหมู่จั่งซี้ครับ มาคอมเมนต์ว่า เออ เอาเปรียบหมู่ แล่นบ่เกรงใจรถน้อย ว่า คือรถบรรทุกเขาก็ได้เสียภาษีแพงครับ ได้เสียภาษีแพง ค่างวดก็แพงครับ ค่ารถ ตัวรถมันก็แพงกว่ารถคุณอยู่แล้วครับผม ค่างวดมันก็แพงกว่า ดอกเบี้ยอะไรมันก็แพงกว่าหมดนะครับ เขาก็ต้องหารายได้ให้มันได้เท่ากับที่มันจะส่งตัวมันได้ครับ ส่งตัวมันได้ ต้องฟ้าวต้องฟั่งครับพี่น้อง อ๋อ โอ้ย พออยากได้ใบมีดกว้างอีกจักข้างละ 2 เมตรเด้แล้วว่า ใบมีดรถเกรดเดอร์มาใส่ งานเก็บจั่งซี้ เนี่ยครับ เวลาเก็บงานกว้างๆ แบบนี้ครับ ใหญ่ๆ แบบนี้นี่ เราอยากได้ใบมีดที่มันกว้างๆ ครับ กว้างออกอีกข้างละเมตรพอดี เนี่ย รูด รูดครับพี่น้อง สำหรับรูด เวลารูดงาน เวลานั่น ขับอย่างนี้น้ำมันจะหมดวันละเท่าไหร่ ก็สิเปลืองอยู่บ่เหรอ แต่ว่าถามว่าก็เปลืองกว่าธรรมดาบ่ ก็เปลืองกว่าธรรมดาครับพี่น้อง แต่ว่างานมันก็ได้เร็วนะ คนแล้วสิตายก่อนรถเนาะ นี่ดินมันเป็นก้อนใหญ่ครับ ดีที่ว่ารถมันคันใหญ่ด้วย มันยี่สมหน่อย โอ้ย มันจังครับ ก้อนนี้ไง โอ้ย ปลูกผักคักโพดเนี่ย ดินเนี่ย รวดเร็วทันใจ <laughs> ม่วนเอา ม่วนเอา <laughs> โพดแล้ว โพดแล้ว นี่ครับพี่น้อง ยามรูดจังซี่ ยามรูดถอยหลังนี่ครับ อยากได้ใบกว้างๆ ใหญ่ๆ เลย ได้จัก 4 เมตรพอดีครับ ใบมัน